สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ค่ะ ซึ่งชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีสิงห์ค่ะ เราจะหยิบไพ่มาทั้งหมด 12 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดี๋ยวจะวางไพ่ไปก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพค่ะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะไพ่ตำแหน่งที่10 8เหรียญค่ะ8เหรียญเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังคงมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่จะต้องรับภาระรับผิดชอบนะคะงานในช่วงเดือนมิถุนายนอาจจะไปเรื่อยๆแต่ว่าเป็นช่วงของการสะสางหรือได้รับผิดชอบที่จะต้องไปช่วยงานของแผนกอื่นหรือบางคนอาจจะละทิ้งหน้าที่นั้นไปเลยทำให้ชาวราศีสิงห์เข้าไปมีบทบาทนะคะไพ่ใบที่9คือ5ดาบอาจจะมีเรื่องของบริวารเรื่องของเพื่อนร่วมงานละทิ้งภาระหน้าที่นะคะและทำให้ชาวราศีสิงห์เข้าไปเกี่ยวข้องไปแก้ไขก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ในการติดต่อประสานงานหรือเป็นช่วงที่ เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์จะต้องขอความร่วมมืออ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานนะคะและก็เรื่องของบริวารอาจจะทำให้ปวดหัวบ้างแต่ก็โดยภาพรวมเป็นเรื่องของ5ดาบก็คือชาวราศีสิงห์เองก็คงจะต้องใช้เทคนิคใช้ความสามารถเดิมๆนะคะหรือประสบการณ์นะคะนำมาแก้ไขในสถานการณ์ที่เป็นอยู่บางทีจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ก็ถือว่าเป็นไปได้ดีนะคะและก็เดอะสตาร์นะคะโดยภาพรวมสำหรับ ในเรื่องของสภาพร่างกายสภาพจิตใจของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนจริงๆแล้วอาจจะกังวลใจกลัวจะถูก เหมือนกับเรื่องของหน้าที่การงานก็จะดูมี หักมุมหรือมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยสภาพแวดล้อมซึ่งทำให้เจ้าชะตาอาจจะวิตกกังวลนะคะแต่จะขอบอกว่าอีกหน่อยก็จะดีขึ้นนะคะเรื่องของธุรกิจส่วนตัวก็กลัวกังวลในด้านของผลประโยชน์นะคะผลประโยชน์อาจจะได้น้อยลงนะคะได้น้อยลงแต่ตัวของชาวราศีสิงห์เองนะคะเดอะสตาร์เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าข้างหน้ามันก็จะต้องมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะก็เป็นคนที่มีความมุ่งมานะแล้วก็ อดทนในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าท่านที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นแต่ลึกๆเนี่ยมีเกณฑ์นะคะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะทั้งหารายได้ประจำหรือกำลังหารายได้เสริมอยู่หรือบางทีกำลัง เรียนอะไรความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะในด้านของงานออนไลน์นะคะก็จะทำให้ชาวราศีสิงห์อาจจะ หารายได้พิเศษตรงนั้นหรือบางคนก็เบื่อนะคะอันนี้พูดตามไพ่นะคะว่า5ดาบก็ เบื่อกับงานที่ทำนะคะก็อยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็มีโครงการอยู่แต่ก็จะบอกว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะหรือรอจังหวะโอกาสดีๆนะคะเพราะว่า เดอะสตาร์และก็8เหรียญซึ่งชาวราศีสิงห์เองเนี่ยรู้ว่าทุกอย่างมันเหนื่อย ทุกอย่างมันต้องแก้ไขแต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือหรือพยายามเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนะคะเรื่องของการงานใบที่8นะคะ7ดาบ7ดาบก็จะเป็นเรื่องของกระแสของคนบางคนที่ไม่ค่อยชอบ การทำงานของคุณที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะเพราะงั้นเนี่ย อาจจะมีบ้างที่ทำให้ขัดแข้งขัดขาหรือใส่ร้ายป้ายสีกันอีกหน่อยก็จะผ่านพ้นไปหรือบางคน7ดาบตรงตำแหน่งมรณะนี่ก็ เป็นเรื่องของ การทำอะไรที่บางทีก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของคนอื่นเราก็อย่าไป ยุ่งเกี่ยวหรือบางคนมาให้ชาวราศีสิงห์ หน้าที่อะไรที่มันผิดกับเงื่อนไขผิดกับข้อกฎหมายก็ต้องระวังอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานต่างประเทศนะคะในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของ ข้อสัญญานะคะก็ยังไม่ค่อยจะราบรื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการอะไรที่ มันมีเงื่อนไขที่มันสลับซับซ้อนอยู่เนี่ยชาวราศีสิงห์ก็คงจะต้องยืดเยื้อไปก่อนอย่าเพิ่งเซ็นสัญญาท่านใดที่ทำกิจการกับหุ้นส่วนนี้ก็ต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับผลประโยชน์อาจจะขัดแย้งกันภารกิจนั้นอาจจะยุติก็คือการทำกิจการกับหุ้นส่วนอาจจะยุติลงก็ได้นะคะการติดต่อสื่อสารเนี่ยไพ่สองดาบเนี่ยไพ่สองดาบช่วงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าท่านใดสมัครงานไว้อยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้รับการตอบรับหรือบางทีอาจจะได้งานที่ไม่ถูกใจนะคะก็รอจังหวะโอกาสก็ระมัดระวังนะคะบางทีข่าวสารข้อมูลอะไรบางอย่างอาจจะไม่ใช่ความจริงเพราะงั้นเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมายนะคะหรือบางครั้งก็จะเป็นเรื่องของการจะต้องอดทนกับ การบอกกล่าวคนรอบข้างให้ช่วยเหลือแต่สิ่งที่คุณจะทำได้มันก็เป็นเรื่องของการใช้ไหวพริบหรือการใช้วาทศิลป์เพราะว่างานของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถ้าเรานิ่งเงียบถ้าเราทำเองมากมากไปก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนหรือพยายามรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างนะคะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย งานนั้นมันราบรื่นมากขึ้นค่ะ บ้านเรือนหรือที่อยู่อาศัยนะคะ6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าอันนี้ก็ต้องระวังนะคะบางที อาจจะมีเกณฑ์อยากจะขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมอาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านมานานนะคะก็มีเกณฑ์อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือย้ายสถานที่ที่พักอาศัยนะคะหรืออันนึงหากเป็นเรื่องของการกำลังต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะคะ6ไม้เท้านี่ก็ต้องค่อยๆต่อเติมนะคะอย่าเพิ่งไป รีบร้อนนะคะเพราะบางครั้งอาจจะมีเรื่องยุ่งยากใจกับ สเปคของบ้านที่ทำแล้วไม่ถูกใจหรือเรื่องของงบประมาณอาจจะบานปลายเพราะงั้นก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยค่ะสำหรับการเงินนะคะ The Moon นะคะ The Moon การเงินของชาวราศีสิงห์ถ้าโดยภาพรวมนี่จริงๆท่านเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ มักจะคิดแต่เรื่องของการทำมาหากินแต่ว่าเรื่องของการใช้จ่ายมิถุนายนนี้ค่อนข้างจะมีรายจ่ายเยอะหรือท่านที่ทำธุรกิจนะคะก็อาจจะการเงินอาจจะลดลงหรือคล้ายๆว่าผลประโยชน์อาจจะไม่ได้ตามนั้นนะคะแต่ก็ยังมีความหวังว่า ผลประโยชน์อาจจะกลับมาเหมือนเดิมหรือกำลังจะ หารายได้เสริมเพิ่มเติมนะคะแต่ทีนี้ The Moon บางทีจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนหรือเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรที่มัน ลงทุนกับหุ้นส่วนคู่สัญญาแล้วมีคู่กรณีนะคะหรือบางทีการให้หยิบยืมไปชาวราศีสิงห์ก็ ไม่ได้คืนนะคะหรือบางทีจะต้อง จำใจยอมรับสภาพแบบถ้าเขาบอกว่ายังคืนไม่ได้เอาไว้โอกาสหน้าอะไรเนี่ยถึงแม้ว่าจะมองว่า มันอาจจะไม่ได้คืนแต่ก็จะแนะนำเขาว่าได้นิดได้หน่อยก็รับไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆประนีประนอมจะดีกว่าที่เราจะไปเอาทั้งก้อนนะคะแล้วเงินจะได้หมุนได้โดยภาพรวมการเงินยังใช้ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางนะคะก็ต้องระวังเรื่องของการเงินหน่อยนะคะจะมาดูเรื่องของความรักนะคะถ้าหากเป็นสถานะครอบครัวนะคะ สถานะครอบครัวนะคะ1เหรียญ1เหรียญถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของหน้าที่การงานหรือบางที ทำงานร่วมกับคู่ครองก็มีบ้างค่ะที่ อาจจะมีปัญหาหงุดหงิดใจกันหรือบางทีอยู่ในกับครอบครัวใหญ่ก็อาจจะ เบื่อกับสภาพแวดล้อมของ เรื่องของจิตใจของแต่ละคนนะคะแต่ชาวราศีสิงห์ก็มีความอดทนดีก็เป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะเรื่องของคนที่มีสถานะที่เป็นแฟนกันนะคะตำแหน่งที่3นะคะ2ดาบ2ดาบอันนี้ก็ต้องระวังความสัมพันธ์ในช่วงหลังมานะคะพยายามปรับตัวหรือพยายาม คืนดีกันแต่ก็รู้สึกว่ามักจะ มีเรื่องเก่าๆเข้ามาอยู่เรื่อยหรือบางครั้งพอจะคุยกันนิดหน่อยก็มักจะ ไปเอาเรื่องเก่ามาพูดก็ทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นคนที่สถานะเป็นแฟนนะคะ ในช่วงนี้ความรักของคุณก็ค่อนข้างจะระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเรื่องของคำพูดนะคะและถ้าปรับความเข้าใจกันได้ก็ลองดูนะคะเพราะว่าสถานการณ์อาจจะเคยมีเรื่องบาดหมางใจกันแล้วก็พยายามที่จะประคับประคองแต่พอมาเดือนมิถุนายนก็รู้สึกว่าอารมณ์ก็เหมือนจะท้อๆกับเรื่องของความรักของตัวเองเหมือนกันนะคะดูสถานะของคนที่เป็นโสดนะคะ คนเป็นโสด4ถ้วยนะคะ4ถ้วยก็ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะแต่โดยภาพรวมนะคนเป็นโสดจะยังมุ่งมั่นในการทำมาหากินนะคะจะไปมุ่งเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแต่ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะพบเจอคนที่ถูกใจหรือมีคนแนะนำแต่ชาวราศีสิงห์ก็ยังไม่ค่อย เปิดใจรับใครหรือบางครั้งอาจจะรู้สึกชอบแต่ก็ประเดี๋ยวประดาวก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะก็สถานะก็ยังเป็นโสดอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะคุยเป็นลักษณะเป็นเพื่อนไปนะคะเราจะมาดูเรื่องใบที่6นะคะ5ถ้วยนะคะ5ถ้วยก็เรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายอันนี้ก็คือเรื่องของความเครียดนะคะความเครียดจากหน้าที่การงานความเครียดจากเรื่องของการ กลัวการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมหรือคนรอบข้างหรือสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดการพลิกผันกระทันหันเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำกระทบความรู้สึกของชาวราศีสิงห์นะคะทำให้บางครั้งก็สุขภาพร่างกายความเครียดหรือการพักผ่อนน้อยนะคะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของอาจจะมีทั้งเรื่องของงานและเรื่องของส่วนตัวนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยทำให้สุขภาพจิตช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเพราะงั้นนี่ก็ต้องปล่อยวางแล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆมีโอกาสก็ออกกำลังกายนะคะหรือ พยายามมองโลกในแง่บวกเข้าไว้แล้วก็พยายามให้กำลังใจให้กับตัวเองนะคะใบที่11เป็นเรื่องของโชคลาภค่ะคือ6ดาบ6ดาบ ตรงนี้ก็จะบอกนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมุติว่า โชคลาภจริงๆของชาวราศีสิงห์เนี่ยได้มาจากหน้าที่การงานนะคะหรือบางคนอาจจะมีรายได้ประจำและพร้อมกำลังจะหารายได้เสริมอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้โชคลาภ6ดาบเนี่ยจะเป็นเรื่องของการถ้าเสี่ยงโชคเนี่ยจะบอกว่า ติดตามเลขเก่าๆที่ตัวเองชอบนะคะโดยเฉพาะเลขของเลขทะเบียนรถนะคะ หากมีเงินก้อนแล้วก็อย่าพยายามไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปเพราะว่าผลประโยชน์ที่คุณรอคอยมันอาจจะมาช้าแล้วคุณอาจจะต้องไปนำเงินเก่าๆเข้าไปในการรันธุรกิจของคุณเพราะงั้นเรื่องของการเงินจะต้องวางแผนเรื่องของการที่จะรับผลประโยชน์ก้อนใหญ่ก็ยังต้องรอคอยเรื่องของการมีคู่กรณีที่หยิบยืมเงินไปก็ต้องรอคอยและก็ประนีประนอมได้เล็กได้น้อยก็เอามาก่อนอย่างนี้นะคะใบที่12จะเป็นเรื่องคำเตือนค่ะสามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าตกตำแหน่งที่12นี่ถ้าคิดจะทำอะไรโดยที่กำลังมองหาหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาอันนี้จะบอกเลยค่ะว่าให้ชะลอไปก่อนนะคะถ้าคิดจะทำอะไรเนี่ยคิดทำด้วยตัวเองหรือ ใช้ทักษะความสามารถของตัวเองจะดีกว่านะคะแต่สามไม้เท้าอันนี้ท่านอีกในแง่หนึ่งก็เป็นเรื่องที่ว่าชาวราศีสิงห์นะคะถึงแม้จะรู้สึกเหนื่อยนะคะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ พลังหรือความรู้สึกของคุณก็จะมองว่าข้างหน้ามันก็จะต้องมีอะไรดีๆขึ้นมาสักวันหนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมกำลังใจให้กับตัวเองการมองไปข้างหน้าว่าทุกอย่างจะต้องกลับมาดีทุกอย่างจะต้องกระเตื้องขึ้นทุกอย่างจะต้องดีขึ้นทำให้ชาวราศีสิงห์มีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจในการต่อสู้เมื่อถ้ารู้สึกว่าล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่ค่ะเอาละค่ะอาจารย์ก้อยก็ดูแบบกว้างๆนะคะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษอย่าลืมนะคะถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามค่ะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ